สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าจะมาบอกว่าฟ้าจะถ่ายคลิปวันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาบอกเวลา ไม่ต้องบอกเวลาหรอกเพราะว่าเราไม่จำกัดเวลานะ มาบอกวันเฉยๆโอเคเราจะมาบอกวันนั้นนะ วันที่เราจะถ่ายก็มีวันจันทร์นะคะ วันพุธแต่วันนี้เราจะอัดก่อนนะคะ วันจันทร์วันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ4วันนี้นะคะเราจะถ่าย แต่วันนี้เราจะลงก่อนเวลา นิดนึงนะคะเพื่อให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าเราจะถ่ายวันไหนบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันในคลิปนะคะ